สวัสดีครับ วันนี้เราจะชวนมาคุยกันในเรื่องที่อาจจะฟังดูยิ่งใหญ่ แต่จริง ๆ แล้วใกล้ตัวเรามากๆเลยนะครับ เราจะมาลองทำความเข้าใจแนวคิดลึกซึ้งจากปรัชญาตะวันออก เกี่ยวกับชีวิต ความทุกข์ และเป้าหมายของการเกิดมา ในแบบที่เข้าใจง่าย ๆ และจับต้องได้กันครับ เอาล่ะครับ เริ่มกันด้วยคำกล่าวของท่านเล่าจือประโยคนี้เลย มันเหมือนเป็นการสรุปความขัดแย้งที่อยู่ข้างในใจของเราทุกคนได้ดีมากๆเลยนะครับ คือลึกๆแล้วเนี่ยใจเราอยากจะสงบ อยากจะนิ่ง แต่กิเลส ความอยากได้อยากมีต่างๆ จากโลกภายนอก มันคอยดึงเราให้วุ่นวายอยู่ตลอดเวลาเลย ครับ ทีนี้เพื่อให้เราเห็นภาพของชีวิตได้ชัดขึ้นไปอีก ในบทแรกนี้เราจะมาเริ่มกันด้วยภาพเปรียบเทียบอันหนึ่งที่ทรงพลังมากๆ ที่มาจากคัมภีร์โบราณกันครับ ลองจินตนาการตามแบบนี้ดูนะครับ ว่าถ้าหากโลกที่เราอาศัยอยู่เนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับสวนสนุกขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง และการที่เราได้เกิดมาใช้ชีวิต ก็เหมือนกับการที่เราได้จ่ายเงินซื้อตั๋วเข้ามาในสวนสนุกแห่งนี้ ซึ่งตั๋วที่ว่าเนี่ยก็คือกรรมที่เราเคยทำมาในอดีตนั่นเองครับ และตั๋วใบนี้นี่แหละ ที่เป็นตัวกำหนดทุกอย่างเลย ว่าเราจะเจออะไรในสวนสนุกแห่งนี้บ้าง ประเด็นที่น่าสนใจมากๆก็คือ ตั๋วแห่งกรรมของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไงครับ บางคนนี่เหมือนได้ตั๋วแบบ วี ไอ พี ได้บัตรผ่านเล่นได้ทุกอย่างเลย เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยมีพร้อมทุกสิ่ง ในขณะที่บางคนอาจจะได้ตั๋วธรรมดา มีดีบ้างร้ายบ้างปนกันไป แต่บางคนเนี่ยเหมือนได้แค่ตั๋วผ่านประตูเข้ามาเฉยๆ เกิดมาก็เจอแต่ความยากลำบาก ภาพนี้มันสะท้อนเรื่องบุญทำกรรมแต่งที่เราเคยได้ยินกันมาได้ชัดเจนที่สุดเลยนะครับ และนี่แหละครับคือคำถามที่สำคัญมาก ในเมื่อชีวิตมันก็เหมือนสวนสนุก เหมือนเป็นสิ่งสมมุติขึ้นมา แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมที่เราจะมองทะลุภาพลวงตานี้เข้าไป เพื่อไปเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่หลังม่าน และคำถามนี้นี่เองครับ ที่จะพาเราไปสู่แก่นแท้ของเรื่องราวในวันนี้ เอาละครับ มาถึงหัวใจของเรื่องกันแล้วนะครับ เราจะมาทำความเข้าใจแนวคิดเรื่องความว่างกัน ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นแนวคิดที่คนมักจะเข้าใจผิดกันบ่อยมากๆเลย คือต้องย้ำตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่า ความว่างหรือสุญญตาเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าความว่างเปล่าแบบไม่มีอะไรเลยนะ ไม่ใช่แบบนั้น แต่มันคือการยอมรับความจริงตามธรรมชาติครับ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็น สัมผัส หรือรับรู้ได้เนี่ยล้วนเป็นของชั่วคราวทั้งนั้น มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่มีอะไรเลยที่มีตัวตนถาวรเป็นของตัวเองจริง ๆ ถ้ายังนึกภาพไม่ออกให้ลองดูที่ร่างกายของเรานี่แหละครับ ง่ายที่สุดเลย พอถึงวันสุดท้าย ร่างกายนี้ก็จะสลายกลับคืนสู่ธาตุเดิมของมัน เลือดของเหลวต่างๆ ก็กลับไปเป็นน้ำ กระดูกผิวหนังก็กลับไปเป็นดิน ความร้อนในตัวก็กลับไปเป็นไฟ และลมหายใจก็กลับคืนสู่ความว่างเปล่า นี่เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดเลยครับ ของความไม่เที่ยงแท้ จะเห็นได้ว่าการสลายไปเนี่ยมันไม่ใช่การดับศูนย์หรือการหายไปไหนเลยนะครับ แต่มันเป็นแค่การเปลี่ยนสถานะเท่านั้นเอง เหมือนน้ำที่โดนความร้อนแล้วระเหยกลายเป็นไอ ถึงเราจะมองไม่เห็นไอน้ำแล้ว แต่จริง ๆ มันก็ยังวนเวียนอยู่ในอากาศ เป็นส่วนหนึ่งของทุกสิ่งรอบตัวเรา เนี่ยแหละครับ คือความหมายที่แท้จริงของความว่าง ทีนี้พอเราเริ่มเข้าใจเรื่องความว่างกันแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับประสบการณ์ร่วมที่มนุษย์ทุกคนต้องเจอ นั่นก็คือความทุกข์ล่ะ เรามาดูกันต่อเลยครับ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราพูดคำว่าทุกข์ เราก็จะนึกถึงความเศร้าโศกเสียใจ ความเจ็บปวดใช่ไหมครับ แต่ในทางธรรมแล้วความหมายของคำว่าทุกข์มันกว้างกว่านั้นเยอะเลยครับ มันหมายถึงสภาวะของทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา คือการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปในที่สุด ไม่ว่าจะเป็นร่างกายเรา อารมณ์ ความคิด ทุกอย่างล้วนตกอยู่ในสภาวะนี้ทั้งสิ้น ทีนี้เพื่อที่จะเข้าใจให้ลึกลงไปอีกว่า แล้วไอ้ความทุกข์ที่ว่าเนี่ยมันมาจากไหน ในคัมภีร์โบราณมีวิธีอธิบายที่น่าทึ่งมากเลยครับ เขาใช้วิธีถอดรหัสตัวอักษรจีนคำว่าบาป เพื่อชี้ให้เห็นถึงต้นตอของมัน ตัวอักษรจีนตัวนี้คือคำว่าจุ้ย หรือจุ้ยที่แปลว่าบาปนะครับ ถ้าเราลองแยกส่วนประกอบมันออกมาดูเนี่ย จะเห็นว่ามันมาจากสองส่วนครับ ส่วนบนคือเหว ซึ่งมีรากมาจากตัวอักษรที่แปลว่าเลขสี่ส่วนข้างล่างคือเฟยที่แปลว่า ผิดหรือไม่ใช่ พอเอามารวมกัน ความหมายมันลึกซึ้งมากครับ มันกำลังบอกเราว่า บาปเนี่ยมันเกิดจากการกระทำที่ผิดพลาดในสี่ทาง คือ ตา หู จมูก ลิ้น หรือก็คือการมอง การฟัง การพูด และการกระทำที่ไม่ถูกต้องนั่นเองครับ โอเค พอเรารู้แล้วว่าทุกข์คืออะไรมาจากไหน คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วเราจะเดินทางข้ามทะเลทุกข์นี้ไปได้ยังไง ในส่วนนี้ล่ะครับ เราจะมาดูแผนที่นำทางกัน มีคำเปรียบเปรยที่น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่าคำสอนทางธรรมต่างๆ เนี่ย ก็เหมือนกับเป็นเครื่องมือนะครับ อย่างอริยสัจสี่ก็เปรียบเหมือนเรือ ที่จะช่วยให้เราข้ามจากฝั่งแห่งความทุกข์ไปสู่ฝั่งแห่งความพ้นทุกข์ได้ แต่พอเราข้ามไปถึงฝั่งนู้นแล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องแบกเรือลำนั้นไปกับเราอีกต่อไป เพราะมันเป็นเพียงเครื่องมือสำหรับการเดินทางเท่านั้น แล้วอะไรล่ะ คือเข็มทิศที่จะนำทางเรือของเรา ก็คืออริยมรรคมีองค์แปดนี่แหละครับ ที่จะคอยนำทางชีวิตเรา อย่างเช่น สัมมาทิฏฐิ ก็คือการมองโลกตามที่มันเป็นจริง ๆ ไม่ใช่ไปตัดสินว่าอะไรถูกอะไรผิด สัมมาสังกัปปะ คือการคิดที่อยู่บนพื้นฐานของหลักธรรม ไม่ใช่อคติหรือความชอบส่วนตัว สัมมาวายามะ ก็คือความเพียรพยายามที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง และสัมมาสติ คือการมีสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา ทั้งหมดนี้แหละครับ คือหลักปฏิบัติที่จะเป็นเหมือนเข็มทิศนำทางชีวิตของเรา ทีนี้จุดหมายสูงสุดของการเดินทางนี้คืออะไร มันไม่ใช่แค่การหลุดพ้นไปคนเดียวนะครับ แต่คือการเป็นพระโพธิสัตว์ ซึ่งก็คือผู้ที่ตื่นรู้แล้วเข้าใจสัจธรรมทุกอย่างแล้ว แต่เลือกที่จะยังคงอยู่ เพื่อเป็นเหมือนแสงสว่างนำทางและช่วยเหลือคนอื่นๆ ให้ตื่นรู้ตามไปด้วย เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญมาก ๆ เลยก็คือ การตรัสรู้หรือการตื่นรู้เนี่ยไม่ได้ทำให้เรากลายเป็นคนพิเศษหรือเหนือคนอื่นเลยนะครับ แต่มันคือการตระหนักรู้ถึงธรรมชาติที่แท้จริง ซึ่งมีอยู่ในทุกชีวิตอยู่แล้ว พระโพธิสัตว์กับคนธรรมดาอย่างเราๆจึงไม่ได้แตกต่างกันโดยพื้นฐานเลยครับ ต่างกันแค่เพียงว่าท่านตื่นแล้ว ในขณะที่พวกเราส่วนใหญ่ยังคงหลับอยู่ในความฝันเท่านั้นเอง เอาล่ะครับ เราเดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว ที่จะรวบรวมแนวคิดทั้งหมดที่เราคุยกันมาเข้าด้วยกัน และนำไปสู่คำถามที่สำคัญที่สุดสำหรับชีวิตของเราแต่ละคนครับ ลองนึกภาพตามอีกครั้งนะครับว่า ชีวิตคือการล่องเรือในทะเลที่กว้างใหญ่ไพศาล ทะเลก็คือโลกแห่งกรรมและภาพลวงตาที่เราอยู่ คลื่นลมที่ถาโถมเข้ามาก็คือกรรมเก่าที่เราเคยทำไว้ เข็มทิศที่ช่วยให้เราไม่หลงทางก็คือปัญญา และที่สำคัญที่สุด ใบเรือที่จะทำให้เรือของเราเคลื่อนที่ไปข้างหน้าและควบคุมทิศทางได้ ก็คือปณิธานหรือเป้าหมายในชีวิตของเรานั่นเอง นี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ ถ้าเรือชีวิตของเราไม่มีใบเรือ คือไม่มีเป้าหมาย ไม่มีปณิธานที่ชัดเจน เราก็จะถูกคลื่นลมแห่งกรรมซัดไปซัดมาอย่างไร้ทิศทาง ล่องลอยไปเรื่อยๆ ในทะเลทุกข์ โดยที่ไม่รู้เลยว่าจะไปถึงฝั่งได้ยังไง หรือเมื่อไหร่ และสุดท้ายนี้ ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่ทรงพลังที่สุดจากคัมภีร์ ซึ่งอาจจะเปลี่ยนการรับฟังในครั้งนี้ ให้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการทบทวนชีวิตอย่างลึกซึ้งคำถามนั้นก็คือ เรามาสู่โลกนี้เพื่อทำอะไร